สวัสดีครับผม วันนี้ช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับ ก็มาพบกับ FC ทุกท่านนะครับ ที่เคารพนะครับ ที่ติดตามช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับผม วันนี้นะครับ ผมมีคำถามนะครับ คำถามแล้วก็เสนอความคิดเห็นกันนะครับว่านะครับผม คือระหว่างนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ พญาครุฑ แล้วก็พญานาคนะครับ ไม่รู้ว่าทาง FC นะครับ ทุกท่านนะครับ มีความเคารพนะครับ มีความศรัทธานะครับ ในพญาครุฑ พญานาค หรือท้าวเวสสุวรรณมากกว่ากันนะครับ ซึ่งตามปกติแล้วนะครับ ผมนี้นะครับ ทางช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับ ก็มีความเคารพศรัทธาทั้งสามนะครับ ทั้งสามเทพนะครับ แต่จริงๆ แล้วนะครับ ในส่วนลึกก็คือจะแขวนท้าวเวสสุวรรณแล้วก็พญาครุฑนะครับ ซึ่งก็ทำไมถึงว่าแขวนท้าวเวสสุวรรณและพญาครุฑนะครับ คือหนึ่งนะครับ ทางช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับ ทำงานประจำนะครับ ทำงานรับราชการนะครับ ก็ต้องมีสิ่งที่มายึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ ทำให้เราปฏิบัติหน้าที่นะครับ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ มีความตั้งมั่น มีความตั้งใจในการทำงานนะครับ ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองในหน้าที่ที่รับผิดชอบนะครับ แล้วก็เลยมีความศรัทธาในพญาครุฑนะครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วนะครับ ในสถานที่ราชการต่างๆนะครับ หรือว่าหน่วยงานนะครับ ก็จะมีพญาครุฑนะครับ ประดิษฐานไว้นะครับ แล้วก็เลยดูจากประวัติท่านแล้วนะครับ ท่านมีฤทธานุภาพนะครับ มีอิทธิฤทธิ์ มีบุญญาฤทธิ์ และมีปาฏิหาริย์นะครับ คือผู้ใดก็ฆ่าไม่ตายนะครับ แล้วเราก็มีความศรัทธาของท่านก็เลยเสาะหาพญาครุฑนะครับ มาบูชามาติดตัวนะครับ แต่ก่อนนะครับ ตอนปี 30 นะครับ ปี 30 มา ทางผมก็เคยสะสมพระเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะไปเช่า แล้วก็บูชาจากในหนังสือนะครับ ช่วงนั้นหนังสือนโมนะครับ หนังสือนโม ก็จะมีการออกวัตถุมงคลออกมาเรื่อยๆ ผมก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆนะครับ ก็เลยทำให้มีวัตถุมงคลรุ่นใหม่นะครับ แต่ช่วงนั้นนะครับ พญาครุฑก็ยังไม่แพร่หลายนะครับ ก็จะมีแค่พญาครุฑของหลวงปู่เสงวัดบางนานะครับ จังหวัดน่าจะปทุมธานีเนาะครับผม ผมก็ยังไม่ได้สะสมพญาครุฑนะครับ ก็ยังไม่มี แต่ว่ามาช่วงหลังๆนะครับ 3 ปีนะครับ 3 ปีที่แล้วนะครับ ก็เลยดูจากประวัติท่านแล้วนะครับ แล้วก็ผู้ที่บูชาพญาครุฑนะครับ ก็เกิดประสบการณ์ ก็เลยเริ่มที่จะสะสมพญาครุฑนะครับ แต่ก็มีไม่เยอะนะครับ ก็สะสมตามกำลังของตัวเองนะครับ ก็ได้ยินข่าวเรื่อยๆ เกี่ยวกับประสบการณ์ผู้ที่บูชา ผู้ที่นำมาแขวนนะครับ ก็จะได้ยินเรื่อยๆ ก็เกิดความศรัทธานะครับ ก็เลย หลักๆก็เลย แขวนพญาครุฑนะครับ ซึ่งพญาครุฑก็เป็นของหลวงปู่หลวงพ่อวราวัดโพธิ์ทองนะครับ อยู่บางมดกรุงเทพนะครับ ซึ่งท่านก็สร้างได้เข้มขลัง ตอนนี้ก็ยังสร้างเรื่อยๆตามวาระโอกาสนะครับ ผู้ที่มีความศรัทธานะครับ มีความเชื่อมั่น มีความ ตั้งใจนะครับ ในการที่จะบูชาขอพรองค์พญาครุฑนะครับ หรือนำมาแขวนติดตัวนะครับ ของหลวงพ่อวราก็สร้างตามวาระโอกาสต่างๆ เราก็สามารถที่จะหาได้จากอินเทอร์เน็ตบ้างนะครับ หรือว่าเข้าไปในวัดของท่านนะครับ ไปบูชาก็ได้นะครับ ซึ่งท่านก็ออกมาเรื่อยๆนะครับ ออกมาหลายๆรุ่นนะครับ แล้วอีกรุ่นนึงก็คือหลวงปู่ผาดวัดบ้านกวดนะครับ แต่ก่อนนะครับหลวงปู่ผาดนี้นะครับ หลวงปู่ผาดวัดไร่นะครับ น่าจะจังหวัดอ่างทอง ท่านสร้างพญาครุฑอยู่นะครับ ผมก็ไม่ได้สนใจไม่ได้เก็บสะสมนะครับ ราคาก็ไม่สูงนะครับ เพราะว่าออกมาแรกๆนะครับ ราคาก็จะไม่สูงก็เป็นปกติในการสั่งจอง ก็เสียดายนะครับ ช่วงนั้นผมยังไม่ได้เก็บสะสมพญาครุฑนะครับ แต่ว่าทีนี้เรามาสะสมแล้ว ราคาของหลวงปู่ผาดนี่น่าจะหลักหมื่นนะครับ เป็นรุ่นแรกเนี่ย นะครับ รุ่นแรกรุ่น2รุ่น3ราคาสูงนะครับ หลักหมื่นหลักพัน ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ไม่ได้เก็บของหลวงปู่ผาดวัดไร่นะครับ วัดไร่ ซึ่งท่านก็สร้างได้พญาครุฑได้เข้มขลังนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์มีประสบการณ์นะครับผม ซึ่ง ท่านก็ได้มรณภาพไปหลายปีแล้วนะครับวัตถุมงคลของท่านก็ยังมีแต่ราคาสูง ผมก็ยังไม่มีนะครับ ก็เลยมีเฉพาะหลวงปู่ผาดวัดบ้านกวดนะครับ แต่ตอนนี้ท่านก็ได้มรณภาพไปหลายปีแล้วนะครับ ก็เป็นพญาครุฑนะครับ แล้วท้าวเวสสุวรรณนะครับ ทำไมผมถึงแขวนท้าวเวสสุวรรณก็คือท้าวเวสสุวรรณท่านเป็นนายแห่งภูตผีปีศาจนะครับ เป็นเจ้าแห่งยักษ์นะครับ ปกป้อง คุ้มครองรักษาผู้ที่เคารพผู้ที่ศรัทธาของท่านนะครับ ก็เลยมีความศรัทธาแล้วก็ ชอบแล้วก็ได้ยินเกี่ยวกับประวัติของท่าน แล้วก็อีกอย่างท่านก็จะ เป็นนายแห่งภูตผีปีศาจนะครับ แต่ก่อนตอนเด็กๆเนี่ยผมเป็นคนกลัวผีนะครับ ก็เลยสรรหาวัตถุมงคลที่จะมาดูแลเราป้องกันเราก็เลย มีความศรัทธาในท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็ อีกอย่างท่านก็เป็นเจ้าแห่งทรัพย์สมบัตินะครับ ผู้ที่บูชามันขอพรด้วยความตั้งมั่น ด้วยความศรัทธาด้วยความ จริงใจนะครับ มีความตั้งมั่นศรัทธาต่อท่านมันขอพรท่าน ท่านก็อาจจะประทานพรให้เรานะครับ ประทานพร ให้เรา ให้มีความสุขสมหวังในสิ่งที่เราปรารถนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองนะครับ ความเจริญก้าวหน้าในที่การงานกิจการร้านค้าต่างๆนะครับ ผมก็เลยมีความศรัทธาใน ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ผมก็แขวนของหลวงปู่โทนวัดบ้านพลับนะครับ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณของหลวงปู่ กาหลงนะครับ กาหลงเขี้ยวแก้วนะครับผม ซึ่งท่านก็สร้าง ออกมาน่าจะรุ่นสองรุ่นนี่แหละครับ ของหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วนะครับ น่าจะอยู่จังหวัดไม่แน่ใจว่า สระแก้วหรือปราจีนประมาณนะครับ ของหลวงปู่กาหลงนะครับ แต่ผมก็เอาอาราธนาท่านอยู่บนรถนะครับ องค์จะใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วก็เลยแขวนหลวงปู่โทนวัดบ้านพลับองค์เล็กกระทัดรัดพอดีนะครับ แล้วพญานาคนะครับ ปัจจุบันนะครับพญานาคนี้ส่วนมาก เขาก็สร้างนะครับ สร้างให้คนอาจจะเป็นแหวนเนาะเป็นเหรียญหรือเป็นล็อกเก็ตต่างๆ ก็จะมีคนสะสมศรัทธาในพญานาคอยู่นะครับ แล้วก็จะไปกราบไหว้บูชาขอพรนะครับ ในสถานที่ต่างๆ ที่เขาสร้างองค์พญานาคให้คนไป กราบไหว้ขอพรให้คนไป บนบานศาลกล่าวนะครับ ซึ่งทั่วประเทศไทยนี้ก็มีการสร้าง เยอะแยะนะครับมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่วัดเอ่ยนะครับ ที่สถานที่ปฏิบัติธรรมเอ่ยหรือว่าเป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะครับ ก็จะนิยม สร้าง พญานาคนะครับ ให้คนไปกราบไหว้ขอพรนะครับ ซึ่งก็ปัจจุบันนี้ก็จะเห็น มีสามเทพนะครับเขาเรียกเป็นเทพเนาะครับเป็นเทพมีสามเทพก็คือท้าวเวสสุวรรณ พญาครุฑแล้วก็พญานาคที่คน นิยมไปกราบไหว้ขอพรนะครับ ซึ่ง ก็มาพบปะกับ SV ทางช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับ อาจจะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ ความศรัทธาของแต่ละบุคคลนะครับ แต่ในเรื่องของวัตถุมงคลนะครับ ในเรื่องพระเครื่องต่างๆ เครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ เราก็มีอยู่แล้วเราก็แขวนอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้นะครับมาแลกเปลี่ยนนะครับ ประสบการณ์หรือว่าความศรัทธานะครับ ในเรื่องการบูชาพญาครุฑท้าวเวสสุวรรณแล้วก็พญานาคนะครับ วันนี้ทางช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันโอกาสหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม